สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ message จากนางฟ้านะคะ โดยทุกๆวันอาทิตย์พี่ก็จะมี message นางฟ้าดีๆสำหรับการเริ่มต้นวันอาทิตย์หน้านะคะ โดยมาดูกันนะคะว่า message นางฟ้าสำหรับอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านมีอะไรจะบอกกับคนที่มาดูคลิปนี้บ้างมาดูกันนะ อันนี้เป็นสับไพ่ไว้แล้วก็มาดูกันเลยนะ message จากนางฟ้าวันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ย นางฟ้ามีอะไรจะบอกกับคุณมาดูกันนะ message นางฟ้าวันจันทร์ถึงวันพุธคือ True Love ค่ะ The romantic stirring in your heart has propelled the universe to deliver great love to you นะคะ คือบางทีคุณอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ เหนื่อยใจหรือรู้สึกว่า โอ้ฉันต้องการความรักหรือว่า ฉันเหนื่อยกับความรัก แต่สิ่งที่ข้างบนกำลังจะบอกก็คือท่านนะมีความรักไร้เงื่อนไขให้กับคุณนะเสมอ แล้วก็ขอให้คุณนะนึกถึงความรักของท่านที่ท่านมีกับคุณเสมอ แล้วคุณนะก็จะได้รับมันนะคะ แล้ว ท่านนะคอยส่งความรักเนี้ยให้กับคุณเสมอ คุณอาจจะมองมันผ่านคนต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตคุณ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติหรือแสงแดด คือท่านพยายามจะส่งมาอย่างเช่นแค่คุณมองแสงสีทองของวันใหม่ของดวงอาทิตย์เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าทุกวันมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อันนี้ก็คือเป็น message ที่ Universe อยากจะบอกส่งผ่านความรักผ่านทุกคนนะคะ ก็ วันจันทร์ถึงวันพุธไม่ว่าคุณเจออะไรก็ขอให้นึกถึงความรักจากเบื้องบนนะคะ จาก Universe ซึ่งส่งมาเสมอนะ มาดูวันพฤหัสศุกร์นะคะ พฤหัสศุกร์นะคะ เป็นการ์ดใบนี้นะคะ ท่านกรีนทารานะคะ บอกว่า start delegating ask others including me to help you instead of trying to do everything by yourself คุณอาจจะควบคุมหรือทำเองทุกอย่างเลยนะ คุณคนนี้วันพฤหัสศุกร์ คนที่มาดูคลิปนี้ แต่ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ overwhelm คืองานเยอะล้นมากเลย คุณอาจจะต้องรู้จัก assign แล้วก็ให้คนอื่นทำงานแทนคุณบ้าง เพื่อทำให้คุณมีช่องว่างมากขึ้น แล้วก็ทำงานทุกอย่างได้สำเร็จลุล่วงนะคะ ก็คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะ ก็เป็น message วันพฤหัสศุกร์นี้นะคะ อาจจะต้อง กระจายงานให้คนอื่นบ้าง ขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะ มาดูวันเสาร์วันอาทิตย์หน้านะคะ Goddess Guidance มีอะไรจะบอกคุณ message จากเบื้องบนนะคะ จากท่านไดอาน่านะคะ Focus intention keep your unwavering thoughts feeling and actions focus on your target and you will make your mark ท่านอยากให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีความคิดที่แบบว่า มาทำให้คุณอะเหมือนห่างจากเป้าหมายที่คุณต้องการ เช่น ความคิดสงสัยต่างๆที่แบบประมาณว่าเฮ้ยฉันจะทำได้หรอ มันจะเป็นไปได้หรอ ท่านก็เลยอยากจะมีเมสเสจมาบอกทุกคนว่า ก็ให้ตัดความคิดเหล่านั้นออกไป ไม่ต้องไปสนใจโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณ แน่วแน่และอยากได้นะคะ แล้วแน่นอนอะข้างบนเขาช่วยคุณอยู่แน่นอน ถ้าเกิดคุณตัดความคิดสงสัยที่อาจจะทำลาย power พลังอำนาจของคุณออกนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เบนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นอาทิตย์หน้าทุกอย่างไปได้ด้วยดี ก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห่งความรักและการเยียวยาเสมอนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าสำหรับเมสเสจนางฟ้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ